ฮัลโหล
เออเออเออกระตุก
โอเคครับแล้ววันนี้เราอยู่ในอะไรครับ
<laughs> กระตุก อยู่ใน world อะไรสักอย่าง
ฮะ อยู่ใน Minecraft หรือ
เออ ก็ world ไงเอออยู่ในโลก
โอเค แบบนี้นะเราก็อยู่ใน map อะไรครับ
ใน World City หรือเปล่า
Diversity II นะฮะคือเลขโรมันก็คือ2นั่นเอง
ที่มันเป็นแบบคล้ายๆรถที่มันซิ่งกันหรือเปล่า
อะไรวะ <laughs> เฟอร์รารี่
เกม ที่เกมมันโดนแบนไปประมาณสัก2 ปีครึ่งแล้วมั้ง
อะไรวะเลซิตี้ไอ้สัส
<laughs>
แม่งกูนั่งคิดอะ โอเค
โอเคมันจะมีปุ่ม
คนละเกมละ
เหยียบแม่งเลย อุ้ย
โอ้ถ่ายคู่
เอาเอาเหยียบเลย
double kill
นี่อะไรอ่ะ
อัน มีคนเดี๋ยวมีคนถามว่าพี่ไม่เล่นDiversity 1นะครับ ไม่เป็นไรครับเราอินดี้ครับ
เราอินดี้เราเล่น
เราไม่เล่นครับ โอเค
โอ้ย
เราก็เล่นมาเราก็ดูมาคร่าวๆแล้วเอานี่ใส่เอาไปนะครับ
แหลกเลยอะ
โอเค
ผสมภาษาอังกฤษไม่อ่าน
ไม่ต้องอ่าน <laughs> อันนี้คือชื่อแมปนะครับประมาณ
The World
Diversity 2ภูมิใจเสนอ ตืด
เสนอ
ตืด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 
แล้วคอมคุณแล้วคอมกระตุกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูก็กระตุก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวปรับอะไรนิดนึง กระตุก
ภูมิใจเสนอสมุดทั้งหมดไม่ต้องอ่าน เอามาเฉยๆก็พอ
เรามาสักครึ่งหนึ่งโอเคป่ะลุย
เอาไปหาพี่มึง เอามาแล้วมา
ทำไมมันกระตุกอ่ะ ปรับอะไรเนี่ย
มันกระตุกนะครับ
เออเออ
เอาเยี่ยมเลยจอร์ด
อ๋ออ๋ออ๋อรู้สึกกระตุกกระตุก เฮ้ยนี่ที่ไหนอ่ะ
โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีทั้งหมดที่เราจะต้องทำให้ครบนะครับ คือโยนสมุดเข้าไปมันต้องอ่าน
เดี๋ยว โอ้ผมโคตรกระตุกเลยตอนนี้
เฮ้ย โยนมันทำไมวะ โอเคเราได้สีขาวแล้วนะให้เก็บวูมาทั้งหมดนะครับ8อันหรือเปล่า หลังจากที่อ่านคร่าวๆมาแล้วกับสมุดนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 9อัน โอเคอันนี้ที่1นะครับ เสียงเปิดเสียง
เออเออกระตุกกระตุก เฮ้ยคอมผมกระตุกผิดปกติละ
มันก็เปิดเข้าใหม่เลยครับ frame rate ตก
เออ frame rate
เฮ้ยโอ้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  ชิงชิงชิง
สักครู่นะสักครู่ กระตุกสุดๆตึ๊กตึ๊กโอ้โหวงจร
โอเค
<laughs> ตกมาวงจรเลย
โอ้โหมาแล้ว Diversity 2
โอเคเราได้เกิดจากที่ไหนเนี่ยโอเคเราได้บล็อกหนึ่งละ
บล็อกเปิดประตูนะ
บล็อกนั่นแหละ
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
เอ้ย
ไม่บอกนี่ว่าภาษาไทยเลย
แบบนี้ใช้สำหรับ 1.8 64 บิต Java โอ้โหเราอินดี้เราใช้ 32 บิต <laughs> ให้ปรับ อะไรวะเนี่ย ช่างมันเราไม่อ่าน
หลุมห ลบภัย
โอเคเราจะไป
ให้คุณมึงไปเลือกวูบล็อกใดบล็อกหนึ่งมาแล้วทำการว้าไปที่นั่นเลย
<laughs>
เป็น dropper อะไรวะอ่านว่าอะไรวะ
เป็นแบบ
กระโดดอ่ะนั่นแหละ
ตกที่สูงประมาณนั้น ก็เหมือนที่คลิปที่แล้วเราโดด อินดี้เราชอบดีกว่าว่างั้น
โอเคกระโดดลงมาเนี่ย
เรา
รอใครมาตัดลิบบิ้นโอ้เอฟเฟกต์ครับโอ้ตอนนี้ทำให้คอมกระตุกมาก
เนี่ยเราชอบ ผมชอบเอฟเฟกต์มันนะมันสวยอ่ะ
ครับก็จะมีทั้งหมด6อันนะครับ หรือเปล่าวะ
หกนะ
8 8
กระตุกกระตุก มี8 8แล้ว6 8ละ
เราจะเป็นสีอะไรก่อนครับ
เอาสีที่เราชอบดีกว่า
สีอะไรเอ่ยสีม่วง ไม่ใช่ละ
มาเรามาเป่ายิงฉุบคุณเรียกสีอะไรผมเรียกสีอะไร
อ๋อ ฮะ
มาเสี่ยงดวงไงว่าจะเอาสีอะไรอย่างงี้ไง
อย่ารีรอครับมึงเอาทีละอันไปเลยช่างมันสีส้มมาเลยเนี่ย
อ๋อวะเอ้ย
โอ้ นี่ครับ ดอกจันนะจำไว้
กดไปก็รู้ว่า
โอ้โหสีนี่กูเพิ่งเล่นไปวันนั้นเอง
ตายเลยกู
เว้ยโอ้โหเกือบ
กินดีเลยกูเกือบผ่านละ
ผมว่าจะตายประมาณถึง หลักร้อยอ่ะ ไปแล้วตอนนี้ ตายไป2รอบแล้ว นี่น่าเชื่อจริงๆ frame rate จะตกได้ขนาดนี้
เฟรมเหล็กกูตกแล้วนี่ ผ่านแล้ว
โอ้ยเกือบโอ้ย
ผ่านด้วยกันโอ้ยทำไม
เกิดตรงขอบ หลังพึ่งนะตอนนี้
ถ้าตายถึง100เมื่อไหร่ผมจะเลิกเล่นเลย
เออ
อ้าวโดดผิด
มันดูยากนะครับ
นั่นแหละ
อ้าว
อ้าวอ้าวโอ้กระตุกกระตุก เมียว
ปาไป 7ตัวแล้วตอนนี้
อ้าวไม่รู้
โอ้ย ตายต่อหน้าเลย
โอ้ทำไมไม่ผ่านวะโอ้ตายแปด
เอฟเฟกต์ใน 1.8 นี้เป็นอะไรที่สุดยอดนะฮะแจมมาเลย
ตกจากที่สูงนี่เป็นเรื่องถนัดของเรา เราชอบการตาย เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
คุณลองคิดนะครับ ว่าสมมุติว่าเล่น map นี้แล้วก็เราต้องเป็นโหมด hardcore
ลงมาลงมา
โกรธนะครับ จะรอส้นตีนเลย <laughs> มึงสงสารคนอัดบ้างเนี่ย โอเคครับ ก็ข้างล่างถ้ากระโดดไปแล้วมันก็จะมีสวิตช์ให้กดนะครับ เมื่อเราผ่านแล้วเราก็จะมี แท่งอันนี้
บล็อกรอบเนี่ย
ครับ เป็นแบบว่าเราผ่านแล้วมันไม่ให้เล่นต่อนะ
สีน้ำตาลหรือสีม่วงออกม่วงม่วงเนี่ย
ไปเลยมึงก็เข้าไปครับ เมื่อกี้ผมเลือกแล้ว
เอาสีนี้ดีกว่า สงสัยจะมันอ๋อ
<laughs> คือนี่ครับ นี่คือความ ส้นตีนของแมปนี้นะ แม่งข้างบนเป็นไอ้ทะเลทรายมาข้างล่างเป็นหิมะ
คือมัน เนี่ยครับ เฮ้ยโอ้เฮลิคอปเตอร์
กูว่าไม่น่ารอด <laughs> เขาก็บอกอยู่ให้กระโดดลงไปทีละบล็อก
เฮลิคอปเตอร์
อาจจะกระโดดไปอย่างช้าๆนะ
เดี๋ยวอินดี้เดี๋ยวได้ตายก่อน แม่งถ้าจินเล่เลือดไม่โคตรช้าเลย
โอ้ย กุยไปไงต่อวะ
เลือดสูงเกิน สูง
โอ้ตาย
อ้าว อุ้ยเลือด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  เลือดมันรีช้าไปเนี่ย
น่าจะ
เอาบล็อกนี้ดีกว่า แล้วต่อมาบล็อกนี้อู้
โอ้โห
แล้วกูจะโดดไปนั่งไหนตอนนี้ อุ้ยก็ไม่ถึง
ไปไงต่อวะเนี่ย
ไหนอ๋อคุณอยู่ใกล้ผมแล้ว โดดไปเลยอินดี้โดดไปล่างสุดเลย
โอ้โหกระโดดมาแล้ว
เขาอะวิ่งเร็วเอ้ยนะกด W รัวๆเท่ากับวิ่งเร็วลอง
อย่ากดดีกว่า เดี๋ยวแม่งพุ่ง
<laughs> อุ้ยสูง โอ้กูว่าละ
บายบาย
โอ้สายจะลงคือจะลงได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
แมปนี้มึงมาตีนนิดนึงเออ
เป็นแบบสำหรับแฮร์รี่พอตเตอร์เล่น โอ้ยรีบไปไงต่อวะ
ละอะไรมันดังวะเนี่ย <laughs> ทำให้ของก็ตกขึ้น
เดี๋ยวกูโดน ไปทางนี้ก็ได้
ตืดตืด
โอเค ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยเนี่ย
เอื้อ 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 นี่นะครับเราจะ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า เราอัดไปวันนี้ อีก7 วันมันจะถึงให้ดู <laughs> โอ้ยโอ้โหเกือบ
โอ้เกือบตาย โอ้
แล้วตอนนี้ใครจะถึงก่อนครับ
เฮ้ยไม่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 เลือดยังไม่กินอะไรเลยครับ
ตอนนี้เราเห็นแสงสว่าง แสงสว่างนั้น ไม่ใช่ลาวาแน่นอน
มันคือไรมันคือไร
โอเคผ่านแล้ว
ค่อยๆลง โดนพลาดไม่
โอเคฮะแมปนี้เราเป็นคนกดเองนะ
อ๋อสลับกันนะครับ
โอ้โหนี่ครับ สุดยอดจริงๆดูไปดูมางงครับมีอาการ
สิครับ
อ๋อ
อะไรเนี่ย ดูมึงตายอะไรมึงตาย12กูตายอะไรกูตายครับ
เอาสีเขียวครับสีเขียว สีธรรมชาติมันต้องเป็นธรรมชาติแน่นอน
สีเขียว กดแม่งเลย
ดบกระโดด
โอ้คนพ่อคนแม่เลย
กด
เฮ้ยแล้วมันลงไงวะลืม อ๋อมันมีที่มือมันเป็นเหมือนภาคใหม่นี่ครับมันจะมีตัวกระเด้ง
เป็นอะไรวะสโน บอลไม่ใช่ snowball slime
สลามาเป็นบล็อกสลา
slime นั่นแหละ ครับโดนแน่
ครับ
อ้าวกูก็โดนบล็อกมันนี่
อ้าว
ครับ
ใส่กูจะเดินผิด
จงใช้ความแม่นยำทั้งหมดที่มีชิงโอ้โหกระโดดแม่งสูงสิพาย
อ้าวตายนี่
ถึงกับสตันถึงกับเงิบเลยทีเดียว
ตายแล้ว
ทำไมไม่ทำมันใหญ่ๆวะ
นั่นแหละ
<laughs> ไอหมวกเนี่ยมัน
หาแล้วอ้าว ได้ข่าวมันโดนบล็อกแล้ว
ดูนี่
เอ้ยอย่าสิโอ้เรามาได้จิตวิญญาณใน
ความแน่แน่วทั้งหมดที่มี
แรงกล้า เฮ้ยหาแล้ว
ต้องผ่านมันไปให้ได้แน่นอน
หาแล้ว
โอ้โห แล้วกูจะลงยังไงต่อเนี่ยกูต้องตายแน่นอน
เราเป็นคนกดสวิตช์ได้เย้
เขาบอกว่าให้สลับกันไง อ้าวตายเฉย
เอ๊ตาผมเลือกเอาสีน้ำตาลดีกว่าน่าจะมันดี
สีครี
สีครีขี้โคตร
อะไรเนี่ยสดตีนเลยแหละ
เฮ้ย
ยานอวกาศตอนนี้นะอันนี้กำลังจะไปถล่มฐานทัพ
คุณ
อะไรสักแห่ง
นั่นน่ะสิ
เป็นด่านอุลตร้าแมนนะโอ้โอ้
ไปแล้วมันลงไงวะโอ้
น้ำอยู่ข้างล่างนะ
ผมลงถึงล่างแล้วอ่ะโอ้
อ้าว ไอ้ใครมาสร้างอะไรกั้นไว้เนี่ย ไอ้กวนตีนที่หาย
ได้ผ่านแล้ว เฮ้ยด่านนี้ง่ายไปเปล่าวะ ด่านนี้ง่ายไปเปล่า
โอ้โหถึงแล้ว
ลงมาแต่ไกล
กูตายไปประมาณ24รอบเลย
<laughs> ไป
เฮ้ยกูจะเป็นคนกดโอ้
แล้วมาแข่งกันตายนะครับ
ผมขอเลือก
ตาคุณเบนเลือกละ
สีเหลือง
เอาสีเหลืองเลยแน่ใจ โอ้ยคนพอคนแม่
กูออกเลย โคตรพ่อโคตรแม่โอ้
กูยังไม่ผ่านเลย จริงๆเราทดสอบเล่นมาแล้วนั่นแหละก็เลยคนพ่อคนแม่ไม่ยาก
โอ้ยเกือบ แล้วก็เล่นมาแล้วลืมมาแล้วเล่นมาเมื่อวานเนี่ย
วัน
พาแล้วโอ้โห
ลืม อ่านยังไงวะ
บอกแล้วเซียนต้องอย่างนี้
เดี๋ยว
โอ้โห
ได้ข่าวว่าผมต้องกดนี่โอ้
ไม่เป็นไรผมพอดีผมเก่งกว่านะ
โอเคครับตาผมเลือกเอาสีแดงแม่งเลย ตืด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 โอ้ใส่จะมาเอาหาย
อะไรเนี่ย
โอ้ อีกแล้ว โอ้
กูว่ามันยากกว่าเมื่อกี้เนอะ
คนพ่อคนแม่อีกแล้ว เดี๋ยว
ใครเป็นคนเลือกมึงเล่นในผ่านเลย
เฮ้ยผ่านแน่นอนอู้ แม่งยังยากกว่าเมื่อกี้อีก
ผ่านแน่นอนวันพรุ่งนี้นะ แล้วข้างล่างมันเป็นอะไรลูกสลาม
นั่นน่ะสิเฮ้ยผ่านแล้วอู้ ผ่านแล้วผ่านแล้วเย้
อ้าวมาจากไหนวะ
กูหล่นมาไงเนี่ยกูผ่านได้ไง
เรา
โอ้ กูมึงตายเหี้ยอะไรเยอะวะ
ไงประสบการณ์สอนให้เราเก่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่เกี่ยวเยี่ยเลย
อันนี้คือแบบยิงประตูใช่ไหม เหลือสองสีหรือว่าไงสองสีเอาสี
สีเทานะกับสีม่วงอมชมพูนะ
คุณจะเลือกไหน
ผมขอเลือก
เร็วๆดิ
เอาเนี่ย
โอ้ให้ตายเถอะลงแม่งเลย
โอ้
เอา ส
สีมันีน่ารักมาก
ก็ตีแล้ว ลงล้อ ตาย เฮ้ย เลย กูเกือบผ่านแล้วไง
สีแดงมาจากไหนวะ
เฮ้ยเห็นไหมคุณนี่ลง จุดมันจะเป็นช่องเล็กๆอะโดดไปเลยนี่แหละนี่แหละผ่านแน่นอนผ่านแล้วโอ้โห
มาแล้วโอ้ยจับเอาปั๊บ
<laughs> ไอ้นะ
มึงก็โกรธดิมึงรอเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคสีสุดท้ายแล้วละ
อ๋อ
อันนี้ โอ้
โอ้มึงกูไม่ทันบอกมึงเลย อ๋ออันนี้เลขอะไร
อันนี้นะฮะเราเล่นมาก่อนหน้าแล้วนะฮะเขาให้ทำการ
ไอ้
ลงไปไม่ใช่ลงไปธรรมดานะเราต้องจำเลขที่อยู่ข้างบนนี้อย่างเช่น8 1 3 6อะไรเงี้ยแต่ผมจดไว้แล้วนะ
โคตรโปร
8 1 3 6 7 2 8 1 3 6 7 2 9 4
มันจะให้โน้ตมาแล้วให้เราจำแล้วก็ไปอ้าวเฮ้ย
แล้วมึงทำส้นตีนเลย
<laughs> กดออกทำไมอะ
เป่ง 8 1 3 6ตืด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 
ผ่านแล้วไม่มีใครทำผมได้ เลขอะไรวะ
ไม่บอก
อ้าว
8 1 3 6 4เดี๋ยวก่อนกูขอลงไปก่อน
8 3 6 4แค่นี้
4 9 4 3 2
โอเค
อะไร นี่เหรอเมื่อกี้พิมพ์ตาม
8 1 3 6 4ผิดแล้ว
เดี๋ยวกูลงไปก่อน
โว้กลัวโน้ตใหม่ยังดีเลย เฮ้ย
จะผ่านแล้วสี่มาบังทำไมเนี่ย
เริ่มใหม่ดีกว่า ดูไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
กูจะผ่านแล้ว ไปกดทำไมเนี่ย
เออตายเลย
อุ้ยดูผ่านแล้ว
ดูสกอร์ด้านข้างครับครู
50โอเคฮะลานของเราก็คือ
แล้วผมจะลงไปด้วย
ลงมา
อุ้ย
8 1 3 6 7 2 9 4นะครับ จำไว้นะงวดนี้ออกแน่นอน
งวนออก
หวยบ้านพี่มึงออกกี่ตัว
อู้ได้ข่าวออก 3ตัว
10 ตัว ฮะ หวยเถื่อนเลยฮะ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟแหลก
โอเคผมจะรอนะ ผมจะรอคุณอยู่ท่าเรือท่าน้ำอยู่ทุกวัน
ท่าน้ำจะลงแล้ว อ๋อเราสาระผมเอาจริงละ
ไม่มีการเอาจริงด้วยนะครับ
โอ้ยเซิร์ฟแหลก
กูเพิ่งรู้นะครับมึงจะเอาจริงนะ
อุ้ย เอาลง
ทุกทีที่มึงเล่นมานี่ก็คือว่ามึงเล่นๆนะ
<laughs> เฮ้ยเห็นอย่างนี้หัวจริงนะเออเอาแล้วเซิร์ฟแม่งแหลก มาเอา
แล้วมันเปลืองเวลาคลิปไหมครับ
มาแล้ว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 อู้ ช่างแม่งกดแม่งเลยสัตว์
ตายด้วยกลางอากาศนะนี่ครับจำไว้ครับ8 1 3 6 7 7อะไรไม่รู้ต้องจำละ อ่ะโอเค
โอเคตายต่อหน้ามึงเลย
โอเคผ่านแล้วนะ เฮ้ยอ๋อมีอันนี้ต่อนะ
จะเป็นด่านสุดท้ายครับแล้วแม่งโคตรหายาก
อันนี้คือคน สร้างนี่ ขี้เกียจสร้างแล้วนะแม่งทำลายทิ้งหมดเลย
นี่ต้องอินดี้อย่างผม
คนสร้างนี่เอา TNT มาระเบิดเล่นนะตุ้ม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 
นี่ครับที่เราเล่นมาก่อนคือด่านสุดท้ายนี่มันจะมีปุ่มแล้วเราให้โดดไปหรือว่าไต่ไปก็ได้ครับแล้วแต่คุณสัตว์
แล้วไม่แล้วข้างล่างมีอะไรน้ำ
สวิกครับ
อ๋อ
ให้โดดลงไปแล้วจะมีสวิกแล้วกดตุ๊บนั่นแหละอินดี้สัตว์ อินดี้อย่ามาแย่งกูกดดิ โอ้ กดทันแล้วเอ้า หรือเปล่า
ไม่นะ
อ้าวชิบหาย เฮ้ยอย่าดิโอ้ อุ้ย เฮ้ยรอบนี้ผมผ่านแน่นอน
เขาบอกว่าช้าๆ
พร้อมกันนะนี่ yes
สีน้ำเงิน เอามาทำพี่อะไรทิ้งไปโอ้คุณเล่น
โอ้
โอเคครับ
คน
เราจะให้คนที่ผ่านทำการมอบนะครับมอบถ่ายรูปครับ โอเคครับเอาไปเลยครับใส่กล่องไว้ครับ
ยื่นมาดี อุ้ย
โอ เคครับสีน้ำเงินอยู่แล้วเราจะมาดูเอฟเฟกต์นะ
อยู่ไหนวะอยู่นี่
ปิ้วโอ้โห อลังการ
อ้าว
เฮ้ย สีเปลี่ยน
นั่นบอกเลยเอื้อ
แล้วห้องนี้คืออะไรวะ
เฮ้ย
ห้องนี้คืออะไร อ๋อถ้าครบหมดแล้วให้มากดตรงนี้แบบ
เออน่าจะใช่นะครับ
ไม่รู้กูไม่รู้
โอเคเราเล่นให้จบอันนี้กี่นาทีแล้วครับ
โอ้เยอะแล้วเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ฮะ
เกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะเอาทีละอย่างไหม อันนี้ก็ไปแล้ว dropper ไปแล้ว เดี๋ยวเรามา มี1 2 3 4 5มี10อย่างครับก็10 part พอดี part ละอย่างโอเค
โอเคครับแล้วก็ขอเพียงแค่นี้ดีกว่าเนยเจ็บคอ
เดี๋ยวไปต่ออันอื่น ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ เจอในpart หน้านะ
กับพบกับสีอะไรก็รู้กันลุ้นกันดีกว่า
สีอะไรนะ
โอเค
ครับ